ตับย่างหมอบอกว่าให้กิน
เสริมวิตามินเหรอพี่
ธาตุเหล็ก
อืม
ตับไก่ย่างก็ หมอบอกว่าให้กินธาตุเหล็กเยอะ
อืม ทุกคนกินตับเราไม่ชอบอ่ะ
ๆก็ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
แต่ก็ต้องกิน
อืม
น้ำจิ้มไม่อร่อยเหรอ
ไม่แซ่บเหรอ
เหม็นขิว ไม่จริงไม่ชอบแต่ก็ต้องกินหมอบอกให้กิน
อืม
ต้องเชื่อหมอ
อะไร
เชื่อหมอดู
คิดว่ากินไม่
ของพี่หมดเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวปีใหม่จะไปอ่างทองจะไปวัดม่วงที่พี่หน่อยบอก
ของพี่หมดเลยเหรอ
อืม
อืม วัดม่วง
เหรอ
เดี๋ยวไปช่วงปีใหม่ วัดที่อ่างทองสวยเยอะนะ
ก็พี่จะไปไหว้พระเก้าวัดอ่างทอง
พี่ดูไออินเทอร์เน็ตเหมือนหนูแน่เลยอะ ที่มันจะมีไหว้พระเก้าวัดอะ
อืม
อืมวัดสวยๆทั้งนั้นเลย แต่ไม่รู้มันจะถึงเก้าวัดหรือเปล่าเพราะว่า เราไปแค่วันเดียวอะอืมเราไปวันเดียวเองอะ
เออใช่ใช่จะถึงหรือเปล่าเพราะว่า โชคยังเล็กอยู่ไง
อืม
กลัวงอแง
ของกิ๊บก็ไปวันเดียวเอง ไปวันเดียวมัน
โอ้ยแถวอยุธยาเนี่ยวัดติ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 ดกันจะเอาวัดอะไรมั่ง
อืมถ้าวัดติดกันก็โอเคนะ อันนี้ไปอ่างทองที่เดียว
ก็วัดก็ติดอ่างทองก็วัดเยอะ
ไม่เสียป่ะ
อืมอ่างทองวัดสวยๆทั้งนั้นเลย
ก็ติดกันนั่นแหละอยุธยาอ่างทอง ถามเด็กถิ่นเดี๋ยวถามเด็กถิ่น
นะ
แถวเกจิอาจารย์อะไรมั่ง
มีอาจารย์อะไรมั่งอ่างทอง
ลงหมดแล้วเนี่ยอยู่ในตัวหมดแล้วเนี่ย แค่รักษาในตัวก็พอละ
รักษาในตัวให้รอดปลอดภัย
เออ
หมดแล้ว
รวมหมดแล้วทุกเกจิอาจารย์
ฟังดีๆนะ หมดละ
หมดแล้ว มันหมดไปแล้ว
อะไร มีอะไรไม่ต้องไปไกลแล้ว ไกลบ้านพอแล้ว
อืมจริงพี่เที่ยวใกล้ๆ เลยว่าจะไปอ่างทอง
แต่ตอนนี้ที่เที่ยวมันก็เยอะอ่างทอง
อืม วัดสวยๆเต็มเลย พี่ดูนะ
นะ
ดูในอินเทอร์เน็ตวัดอ่างทองอะพี่สวยๆหลายที่เลยอ่ะ
มันติดกันน่ะ
อืมอืม
มันมี หลวงพ่อขาวหลวงพ่อจงหลวงพ่อโอ้ยให้พาไปซะ
หลายองค์
เดี๋ยวข้าคือถ้าเราไป
มันต้องมีผักเนาะห่อ
อืมแต่อร่อยอ่ะ แบบผักสลัดอ่ะ
อืม เพราะว่ามันเป็นเหมือนบาร์บีคิวอ่ะ มันไม่ได้ย่างแบบธรรมดาเนี่ยไง
อืม แต่เขาก็ย่างดูฉ่ำๆดีนะพี่น่ากิน
อืม
พี่จะไม่รู้เมนูจะกินอะไร ขาประจำไปตัดไปผ่าเข่าอยู่
อ๋อ
3 เดือนเจอกัน
ป้าแกก็น่ารักดีนะ
เซเว่นก็อยู่ไกลไกล
อืมจริงพี่ขี้เกียจเดินอ่ะ
ไปเลยตัว
แล้วร้อนด้วย
ข้าว
โน่นละมั้ง
ข้าว5 บาทกินก็ไม่หมดโอ้
ไปอยู่มันไปไอคอนละมั้ง
ว่าจะโทรไปถามตึกอยู่ว่าแบบมีจะมีร้านไหนมาเปิดไหมเนี่ย <laughs> คือแบบ
เขา ก็รอให้คนเยอะนะเคยถามไอ้ พวกอยู่ก็บอก
เหมือนรอให้พนักงานเยอะๆหรอพี่
ใช่ให้ ไปมาเขาก็ไม่รู้เขาก็ ปิดไปมั้งไปโน่นละมั้ง เห็นก็คุมอยู่โน่นด้วยอ่ะไอ้ผู้จัดการไปช่วยที่ไอคอนอ่ะ
อืม
มันมีเซเว่นชั้นล่างอยู่
อืมใช่
ไอคอนอ่ะ
ที่ไอคอนสยามเหรอ
ตรงไอคอนไอคอนเจริญนครไอคอนนู่น
ในเออที่วันนั้นพี่ไป
คลองสานไอคอนคลองสาน
มันมีเซเว่นอยู่ตรง
เจอกันบ่อยอยู่
ในห้าง
เพ้งก็มีแต่ไอ้ดี เดี๋ยวขึ้นไปชั้น 9มีอยู่มั้ง